สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาต่อเนื้อหากันในเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นนะคะ มาทบทวนกันก่อนสักนิดนึง ที่เรียนไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นการหาจำนวนวิธีการเรียงของที่มีอยู่ n สิ่งนะคะในแนวเส้นตรง กรณีที่ของ n สิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมดนะคะนำมาเรียงแถวเป็นเส้นตรงหรือแถวหน้ากระดานเนี่ยก็จะเรียงได้ทั้งหมด n แฟกวิธีนะคะ แต่ถ้าเกิด กรณีที่มีของ n สิ่งอะค่ะแล้วก็มีของบางอย่างซ้ำอยู่ด้วย แต่การนำมาเรียงเนี่ยนำมาเรียงในลักษณะของแถวหน้ากระดานหรือว่าเป็นในแนวเส้นตรงเนี่ยก็จะเรียงได้ทั้งหมด เท่ากับ n แฟกหารด้วยจำนวนของที่ซ้ำแฟกนะคะ ของซ้ำกันกี่กลุ่มกี่กลุ่มเนี่ยก็หารด้วยจำนวนกลุ่มของเขาเลยนะคะ ก็ได้เป็น n แฟกหารด้วย n 1 แฟก คูณกับ n 2 แฟกคูณกับ n 3 แฟกไปจนถึง nk แฟกนะคะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นการเรียงสับเปลี่ยนของ n สิ่งอะค่ะซึ่งแตกต่างกันทั้งหมดเช่นเดียวกัน แต่การนำมาจัดเรียงคราวนี้นำมาจัดเรียงแค่เพียงบางส่วนก็คือนำมาจัดเรียงแค่เพียง r สิ่งนะคะ หมายความว่ามีของอยู่ n สิ่งแต่ไม่ได้นำมาจัดเรียงทั้งหมดนะคะ นำมาแค่เพียงบางส่วนก็คือ r สิ่ง มาดูกันค่ะว่าเราจะสามารถหาวิธี การ หาจำนวนวิธีได้ทั้งหมดกี่แบบกี่วิธี หรือว่ามีวิธีการยังไงนะคะ มาดูตัวนี้กันก่อนค่ะ คือให้นักเรียนพิจารณาโจทย์ค่ะ ซึ่งโจทย์เหล่านี้นักเรียนก็ได้พบเจอเห็นมาบ้างแล้วค่ะ อย่างเช่น บอกว่ามีเลขโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยค่ะ จะสามารถสร้างเป็นเลข 2 หลักอะค่ะ โดยที่แต่ละหลักมีเลขโดดไม่ซ้ำกันได้กี่แบบกี่วิธี จะเห็นได้ว่าโจทย์ข้อนี้ค่ะ ในการสร้างเลข 2 หลักนะคะ เราก็มีวิธีการสร้างก็คือ สร้างเป็นแบบไหนคะ ก็คือสร้างเป็นแบบ การคูณถูกไหมคะ สร้างเป็นเลข 2 หลักก็คือหลักที่ 1 กับหลักที่ 2 จะเห็นได้ว่าหลักแรกเนี่ยเราก็สามารถสร้างได้ทั้งหมด 9 แบบ 9 วิธี เพราะว่ามีตัวเลขให้เลือกทั้งหมด 9 แบบ 9 ตัวนั่นเองตั้งแต่เลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ แต่พอหลักที่2เนี่ยค่ะ เลขมีทั้งหมดอยู่ 9 ตัว แต่มันถูกใช้ไปแล้วในหลักแรก 1 ตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหลักที่ 2 ก็มี ตัวเลขให้เลือก ที่จะไปลงในหลักที่ 2 ได้แค่เพียง 8 ตัวด้วยกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ตามหลักการคูณเนี่ยก็จะได้เป็น 9 คูณ 8 เท่ากับ 72 แบบ 72 วิธี นี่คืออาศัยหลักการคูณในการคิดนะคะ นี่คือเป็นตัวอย่างของโจทย์ที่บอกว่ามีของอยู่ n สิ่ง เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ว่าเนี่ยมีเลข1ถึง9เปรียบเสมือนกับมีของอยู่ 9 อย่าง 9 สิ่ง แต่นำมาจัดเรียงแค่เพียง 2 อย่าง ก็คือ 2 หลักถูกไหมคะนำมาจัดเรียงแค่เพียง 2 อย่าง เอามาแค่ 2 ตัวนะคะก็เรียงได้ทั้งหมด 72 แบบ 72 วิธี นอกจากเราจะมีวิธีการคิดแบบ การคูณลักษณะนี้แล้วนะคะแล้วก็มีวิธีการคิดโดยการใช้สูตรนะคะ มาดูสูตรกันค่ะ เราเรียกว่าเป็นจำนวนวิธีในการเรียงของ n สิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมด โดยนำมาจัดเรียงคราวละ r สิ่งนะคะ จะเรียงได้เท่ากับ PNR นะคะ เขียนย่อเป็นตัว P ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ N ตัวเล็ก แล้วก็ตัว R นะคะ ถามว่า PNR เท่ากับอะไรก็เท่ากับ n factorial หารด้วย n ลบ1 factorial นะคะ หมายความว่ามีของอยู่ n อย่าง แล้วก็เลือกมา จัดแค่เพียง r สิ่งนะคะ ก็ได้เป็น n fact หารด้วย n ลบ r fact ค่ะ นี่เป็นสูตรการนำมาใช้นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวตะกี้ครูทำเป็นแบบการคูณใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาทำแบบใช้สูตรบ้างแบบเลือกแบบ PNR บ้าง จัดได้ เป็น PNR PNR ในที่นี้ก็คือ n ก็คือของที่มีอยู่ทั้งหมด 9 อย่าง 9 ชนิด 9 ตัว 9 ตัวเลข แล้วก็ r คือเลือกนำมาแค่เพียง 2 หลัก 2 อย่าง 2 ตัว ก็เป็น p92 นะคะ ซึ่ง p92 นี่เท่ากับ9 แฟก หารด้วย9ลบ2แฟกนั่นเอง ใส่วงเล็บให้ถูกนะคะ แล้วก็ติดแฟกด้านนอก ซึ่ง9แฟกตรงนี้ตัวตั้งเป็น9แฟกส่วน9ลบ2 9ลบ2ก็ได้7ติดแฟกก็เป็นหารด้วย7แฟกนะคะ แล้วเราก็หาผลลัพธ์ของ9แฟกหารด้วย7แฟกนั่นเองค่ะ9แฟกก็เป็น7แฟกคูณกับ8แล้วก็คูณ9หารด้วย7แฟกนะคะ ตัดทอนกัน ก็ได้เป็น8คูณ9 9 8เป็น72ค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็สามารถ สร้างเลขโดดเป็นเลข2หลักโดยใช้สูตร PNR นะคะ ได้เป็น72แบบ72วิธีค่ะเป็นตัวอย่างให้ในข้อที่1นะคะ คราวนี้มาดูข้อที่2ข้อที่2บอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่งเนี่ยค่ะมีผ้าไหมที่แตกต่างกันทั้งหมด7แบบคือผ้าไหมมีทั้งหมด7แบบแล้วบอกว่าที่แตกต่างกันด้วยนะคะ ถ้าต้องการนำผ้าไหม3แบบเนี่ยมาจัดแสดงหน้าร้านเป็นแนวเส้นตรงเนี่ยจะจัดได้ทั้งหมดกี่แบบกี่วิธี อ่านโจทย์ข้อนี้แล้วพอเราวิเคราะห์โจทย์ออกมาเราจะเห็นว่า มันมีของอยู่ทั้งหมด 7 อย่าง หมายถึงผ้าไหมอะค่ะที่แตกต่างกันทั้งหมดเลย และเรานำมาแค่เพียงบางส่วนนะคะคือ 3 แบบ 3 อย่างนำมาจัดเรียงเป็นแนวเส้นตรงค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีในการจัดเรียงเนี่ยเราก็สามารถจัดได้ ทั้งหมดเท่ากับ P 7 3 นะคะ เขียน P ตัวใหญ่และตัวห้อยก็เป็น 7 มีอยู่ 7 แล้วก็เลือก 3 อ่านว่า P 7 3 นะคะ มีค่าเท่ากับ7 factorial หารด้วย7ลบ3 factorial ค่ะ ซึ่ง7ลบ3นี้เท่ากับ4 factorial นะคะ เพราะฉะนั้นจะได้เป็น7 factorial หารด้วย4 factorial ค่ะพอเราทำโจทย์เยอะๆเนี่ย เราก็เริ่มเห็นความสัมพันธ์ของ factorial ที่อยู่ในรูปการหารใช่ไหมคะ7 factorial หาร4 factorial มันก็เท่ากับ5คูณ6คูณ7ได้เลยถูกไหมคะ นี่ครูตัดทอนไปแล้วนะ ค่ะ เพราะว่าตัดทอน4 fac กับ4 fac แล้ว ก็ได้เป็น5คูณ6คูณ7ซึ่งเท่ากับ6 5เป็น30 30คูณ7 7 3 21 เป็น210นะคะ ดังนั้นข้อนี้ เราใช้สูตร PNR ก็จะได้เป็นสามารถนำมา จัดเรียงผ้าไหมนะคะที่มีทั้งหมด7แบบนำมาจัดเรียงแค่เพียง3แบบได้ทั้งหมด210แบบ210วิธีค่ะ ดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่3ให้หาจำนวนการเลือกหัวหน้าห้องค่ะรองหัวหน้าห้องและเหรัญญิกตำแหน่งละ1คนจากจำนวนนักเรียน20คนหมายความว่ามีนักเรียนอยู่ทั้งหมด20คนนะคะและก็ให้เลือกหัวหน้าห้อง1คนรองหัวหน้าห้อง1คนแล้วก็เหรัญญิก1อย่างละ1ตำแหน่งแสดงว่าข้อนี้ตอนที่เราเลือกเนี่ยมันก็คำนึงถึงตำแหน่งเหมือนกัน ถ้าเป็นแบบการคูณนะคะ ถามว่าทำยังไงคะมีอยู่20คนถ้าเป็นแบบการคูณเนี่ยขอคิดการคูณใกล้ๆ ตำแหน่งที่1ที่เป็นหัวหน้าห้องถูกไหมคะ ก็สามารถเลือกได้ทั้งหมด20แบบ20วิธีเพราะว่ามี20คนให้เลือก ตำแหน่งที่2ที่มันเป็นรองหัวหน้าห้องอะค่ะ เลือกไปเป็นหัวหน้าห้องคนหนึ่งแล้วก็เหลือทั้งหมด19คนที่จะ ให้มันเลือกเป็นรองได้นะคะ จากนั้นตำแหน่งเหรัญญิกค่ะ เหรัญญิกเนี่ย มีอยู่20คนใช่ไหมคะแล้วก็เลือกไปเป็นหัวหน้าห้อง1คนแล้วเป็นรองหัวหน้าห้องแค่1คนละเพราะฉะนั้น ที่จะเลือกเป็นเหรัญญิกได้ก็เหลือ18คนนะคะดังนั้นถ้าเราจะคิดแบบหลักการคูณเนี่ยก็สามารถคิดได้เป็น20คูณ19คูณ18ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราจะใช้สูตรอะค่ะเราก็จะสามารถเลือกได้หรือสามารถจัดได้ โดยใช้สูตร PNR นะคะ ก็คือ P 20 เลือกมากี่คนคะ เลือกมา 3 คน 3 ตำแหน่งนะคะ ก็เท่ากับ 20 แฟก หารด้วย 20 ลบ 3 แฟกก็คือ 17 แฟกนั่นเอง เท่ากับ 20 แฟก หารด้วย 17 แฟก ค่ะ อันนี้ก็แจกมานิดนึงนะคะ 20 แฟกเขียนในรูปของ factorial ก็ได้เป็น 17 factorial คูณ 18 คูณ 19 แล้วก็คูณ 20เขียนในรูปการคูณดีกว่าจะได้ชัด ค่ะ หารด้วย 17 แฟกนะคะ 10 แฟกนะคะ ตัวหาร แล้วตัดทอนกันค่ะ 17 แฟกตัดทอนกับ 17 แฟกเพราะฉะนั้นมันจะเหลือ 18 คูณกับ 19 คูณกับ 20 นะคะ18 คูณ 19 คูณกับ 20เดี๋ยวขอตั้งทดนิดนึง 17 คูณ 18 18 คูณ 19 แล้วก็คูณ 20 นะคะ ได้เป็น 6,840 ค่ะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 6,840 แบบ หรือ 6,840 วิธีค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในเรื่องของการเลือกลักษณะนี้ค่ะ นักเรียนจะสามารถทำแบบการคูณก็ได้ หรือจะใช้สูตร PNR ก็ได้นะคะค่ะเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ3ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 ต้องการสร้างเลข 3 หลักนะคะจากเลขโดด โดยไม่ให้เลขซ้ำกันแตกต่างกันได้ทั้งหมดกี่แบบกี่วิธีนี่ข้อที่ 1 นะคะ ส่วนข้อที่ 2 บอกว่าที่ป้ายรถประจำทางอะค่ะมีเก้าอี้ 5 ตัวให้เลือก แต่ถ้าเกิดมีคนอยู่ 9 คนมารอที่ป้ายเนี่ยเพราะฉะนั้นจะมีจำนวนวิธีในการนั่งได้กี่แบบกี่วิธีนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งคือข้อ 3 ค่ะ จากคำว่า THAI ก็คือไทยนี่ค่ะ จงหาจำนวนวิธีที่จะจัดเรียงตัวอักษร 3 ตัว โดยกำหนดว่าจะต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษร A นะคะ อันนี้นักเรียนก็ต้องทำตามเงื่อนไขของโจทย์นะคะ แต่เราจะลองฝึกใช้สูตรที่เป็นสูตร PNR ในการคิดคำนวณนะคะค่ะนักเรียนไปทบทวนคลิปนี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำโจทย์ 3 ข้อลงในสมุด แล้วส่งคุณครูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ